สวัสดีครับคุณหมอรุ่งโรจน์ครับขออนุญาตเรียกคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่กิตครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับ ครับ ครับได้ยินเสียงชัดเจนดีนะครับ
ครับผมได้ยินชัดเจนครับ
ครับก็เห็นผลประกอบการสิ้นปี67แล้วก็เกือบจะนิวไฮนะใช่ไหม65ล้านนะย้อนหลังไป5 ปีแล้ว 70กว่าล้านนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้เล่าฟังนิดนึงเกี่ยวเรื่องโครงสร้าง ของธุรกิจ BIS หน่อยว่าเราทำอะไรบ้างเรียนเชิญคุณรุ่งโรจน์เลยครับ
ครับผมBIS นะครับก็เป็นกลุ่มสัตวแพทย์นะครับเพิ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์ MAI มาได้สักประมาณ2ปีกว่านะฮะ
ครับ
ซึ่งเราเนี่ยเป็นผู้นำเข้านะฮะแล้วก็ผลิตนะฮะจัดจำหน่าย รวมถึงให้บริการทางด้านสัตวแพทย์เนี่ยฮะ
ครับ
ทั้งปศุสัตว์ที่เป็น กลุ่มหมูกลุ่มไก่กลุ่มวัวสัตว์น้ำนะครับ
ครับ
แล้วก็ในกลุ่มสัตว์เลี้ยงด้วยสัตว์เลี้ยงนี่ก็
อืม อืม
น้องหมาน้องแมวรวมไปถึง Exotic Pet นะฮะ อันนี้เนี่ย
ครับ
โครงสร้างของเราหลักๆเนี่ยนะครับมาจาก กลุ่มปศุสัตว์เนี่ยประมาณสัก 68-70% นะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นกลุ่มสัตว์เลี้ยงเนี่ยสัตว์เลี้ยงเนี่ยเติบโตดีมากครับในช่วง3ปีที่ผ่านมานะฮะจนปัจจุบันเนี่ย
อ่า
ที่งบสิ้นปีที่แล้วเนี่ยนะครับแชร์รายได้รวมอยู่ถึง 24-25% นะฮะ 3-4 ปีก่อนเนี่ยเติบโตมาจากเพียงแค่ 19% นะฮะที่แชร์รายได้รวมอยู่เนี่ยตอนนี้
ครับ
25 ถือว่าโตเร็วนะฮะแล้วก็อีกสักประมาณ
ครับ
8-9% เนี่ยเป็นตลาดต่างประเทศครับ หลักๆประมาณนี้ฮะ
อืม
ซึ่งกลุ่มสินค้าที่เราขายอยู่เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมด6กลุ่มนะฮะซึ่งจะเป็นกลุ่มสินค้าที่เรียกว่าตอบโจทย์ให้กับลูกค้าทุก
ครับ อ่า
channel นะครับกลุ่มหนึ่งนี่ก็จะเป็นพวกวัคซีนนะครับไม่ว่าจะเป็นวัคซีนพิษสุนัขบ้าจนไปถึงโรคของปศุสัตว์นะครับ
ครับ
กลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นสารเสริมคุณค่าสำหรับ เสริมคุณค่าอาหารสัตว์นะครับ ใน
อืม
คนก็มีในสัตว์ก็มีเหมือนกันนะฮะทำให้ผิวสวยทำให้เนื้อแดงเยอะขึ้นอย่างเงี้ยนะครับกลุ่มที่3จะเป็นกลุ่มตรวจโรคฮะเป็นชุดตรวจที่ใช้สำหรับตรวจโรคหรือว่าตรวจค่าต่างๆในเลือดของน้องหมาน้องแมวเนี่ยนะครับกลุ่ม3ซึ่ง3กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีอัตรากำไรขั้นต้นในค่อนข้างสูงนะฮะ
อ่ามีเหมือนกัน
ส่วนกลุ่มที่4เนี่ยจะเป็นกลุ่มวัตถุดิบอาหารสัตว์ครับ
ครับ
บางลูกค้าบางรายของเราเนี่ยเขาจะผลิตอาหารเองนะฮะเขาก็จะซื้อ
อืม
วัตถุดิบไปทำอาหารเขาอย่างเช่นโรงงานใหญ่ๆนะฮะ
ครับ
ส่วนกลุ่มถัดมานะครับกลุ่มที่5เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า เป็นกลุ่มที่เราพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองนโยบาย ESG นะของภาครัฐนะครับจะเป็นอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่ช่วยลดมลภาวะที่ออกจากฟาร์มนะครับบำบัดน้ำเสีย
ครับ อืม
รวมถึงกลิ่นพวกนี้นะซึ่งตรงนี้มันตอนนี้รายได้มันยังไม่เยอะแต่ว่ามันกำลังค่อยๆมานะครับ อันนี้กำลังค่อยๆมา
อืม
ครับผมก็
แต่ว่าตัวหลังเนี่ยตัวหลังมาแรงป่ะฮะตัวหลังมีโอกาสมาแรงไหม
ใช่ครับก็ค่อยๆมานะครับแต่ยอดขายเนี่ยเทียบกับประมาณ 2,000 กว่าล้านของเราเนี่ยก็ยังเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่เยอะนะฮะแต่เราก็จะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆถ้ามันเข้าที่รายใหญ่ได้ปุ๊บเนี่ยจะขยับเยอะเลยครับ
อืม ตัวโครงสร้างรายได้เนี่ยคิดว่าอนาคตเนี่ย กลุ่มไหนจะเป็นกลุ่มที่มาดีที่สุดในอนาคตเพราะตอนนี้เนี่ย 68% เราเป็นปศุสัตว์อยู่
ใช่ครับ
นะฮะ มีโอกาสไหมว่ากลุ่มไหนที่จะมาแรงกว่า ปศุสัตว์
ครับตอนนี้เนี่ยเราให้เบอร์2เบอร์3ที่จะทำยอดสูงขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็คือในกลุ่มของสัตว์เลี้ยงเนี่ยแหละครับเพราะว่าเติบโตเร็วมากนะฮะแล้ว
ครับ
outlook ของสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ตอนนี้ก็ตอบรับอยู่แล้วนะครับ
อืม
ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยที่เราจะขยับให้สูงขึ้นมาเนี่ยก็คือตลาดต่างประเทศครับ2กลุ่มครับพี่กิตครับ2กลุ่มนี้จะทำให้มาแชร์ในส่วนของปศุสัตว์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม ครับ เพราะว่าตลาดต่างประเทศตอนนี้เรายัง market share เรายังน้อยอยู่นะ แม่ยังน้อยอยู่
ใช่ครับอยู่ประมาณ 8-9% ครับ
ถ้านับแล้ว 8-9% เราขยับตรงนี้จะขยับเป็นสักเท่าไหร่แล้วเรามีกลยุทธ์ยังไงที่ขยับตรงนี้
คือเราตั้งเป้าไว้จากนี้นะฮะ3ปีนะฮะ 25 26 27เนี่ยนะครับเราตั้งเป้าว่าจะโตขึ้นเป็นเรียกว่า
ครับ ครับ
12-15 นะครับอันนี้เป็นเป้าที่เราวางไว้นะฮะแต่ยังต้องดูว่ามาเร็วมาช้า ใน3ปีนะครับ
30% ครับให้โตมา30%
ประมาณนะฮะประมาณภายใน3ปีนะครับ3ปี
ใช่ไหม มันเราเน้นประเทศไหนหรือว่าส่งออกยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงครับเกี่ยวเรื่องของต่างประเทศเนี่ย ทำไงถึงจะโกรได้ขนาด
คือตอนนี้ที่เรา ครับที่เราไปแล้วเนี่ยนะครับมีที่พม่านะครับ
ครับ
แล้วก็มีที่กัมพูชาแล้วก็เวียดนามนะฮะมี3ที่ นะซึ่งปีนี้เนี่ย
ฮะ
เราพม่าเนี่ยเราจะใช้ มาตรการในการประคองยอดไปก่อนเนื่องจากว่าเสถียรภาพของรัฐบาลเขาเนี่ยก็
รัฐบาล
สั่นคลอนนะฮะเราก็อาจจะคาดหวังตรงนั้นได้ไม่เยอะขอประคองให้เท่าเดิมก่อนส่วนโฟกัสเนี่ยจะเกิดขึ้นที่เวียดนามกับที่กัมพูชาครับพี่
อืม อือฮึ
นะฮะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเราจะเจาะผ่าน local ทำงานร่วมกับ partner เราที่เป็นคน local นะครับ
อืม
ทำงานต่างประเทศในสำคัญที่ local ดีlocal partner นี่ดีหรือไม่ดีนะฮะ
ครับ
ซึ่งเป้าหมายที่เราจะไปเนี่ยนะครับจะเป็นกลุ่มโรงงานอาหารสัตว์หรือ
อ๋อ
ธุรกิจครบวงจรธุรกิจครบวงจรคือมีตั้งแต่ฟาร์มไปจนถึง โรงฆ่าสัตว์ไปจนถึงช่องทางในการจัดจำหน่ายเนื้อสัตว์อันนี้เราเรียกว่าครบวงจรนะฮะ
ครับ
ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยนะครับจะมีกลุ่ม ผู้เล่นรายใหญ่เนี่ย ที่มาจากประเทศต่างๆทั่วโลกเลยแล้วไปทำงานไปผลิตอาหารทำธุรกิจอยู่ที่เวียดนามกับกัมพูชาเนี่ยเยอะ นะฮะเพราะฉะนั้นอันนั้นแหละคือเป้าหมายของเราเลยครับที่เราจะเข้าไปเจาะก่อนโดยทำงานร่วมกับ
อืม
partner
ฮะ Market Size เนี่ย Market Size ของที่เราทำเนี่ยมันขนาดไหนฮะเพราะเราโอเคเราได้เรา2,000 ล้านเนี่ย Market Size มันตอนนี้มันประมาณเท่าไหร่เราจะก้าวไปเป็นเท่าไหร่
ของประเทศไทยใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับถ้าเกิดในประเทศไทยเนี่ยเราเคยทำตัวเลขออกมาเนี่ยนะครับสินค้าหลายๆกลุ่มของเราเนี่ย ถ้าเทียบกับ
ครับ
Market Size เนี่ยนะครับ ตอนนี้แชร์อยู่ประมาณ 5% ถึง 8% แค่นั้นเองฮะ Market Share ของเรานะฮะ
อืม โอ้ยอีกเยอะมากเลยนะ
อย่างสินค้ากลุ่มที่เป็น ใช่ฮะกลุ่มที่2อย่างเช่นสารเสริมคุณค่าอาหารสัตว์เนี่ยฮะ
ครับ
เราเคยดูตัวเลขนะครับของทางสมาคมผู้ค้าเวชภัณฑ์เนี่ยนะฮะสูงถึงระดับ 30,000 กว่าล้านนะครับแต่เรายังแชร์อยู่น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นยังมีพื้นที่ให้เราเข้าไปได้อีกเยอะเลยครับ
อืม
ส่วนตลาดต่างประเทศเนี่ย
การที่เรา
ฮะครับครับ
ครับ ครับการที่เราจะเข้าไปเนี่ยเพราะว่า market size มันใหญ่กว่าที่เรา ทำได้ตอนนี้ นะฮะ แล้ว market size มันใหญ่กว่าที่เราทำได้เราทำได้แค่5%เองจาก market size อีก 95%ที่ยังเข้าไปไม่ได้เนี่ย การจะเข้าไป 95%เนี่ยมันมีรายใหญ่ขวางอยู่ไหมหรือเราจะเข้าไปยังไง
ใช่ครับ คือถ้าเป็นคู่แข่งเนี่ยนะครับของเราก็จะมีในเลเวลเดียวกันในประมาณสัก 3-4 รายนะฮะแต่ว่าที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีแค่
ครับ
BIS เพียงแค่ที่เดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีข้อได้เปรียบอยู่นะฮะแต่ว่าอุปสรรคใหญ่น่าจะเป็นเรื่องของการเข้าไปใน
โอ้ ครับ
list ของการสั่งสินค้าของบริษัทใหญ่นะฮะซึ่งมันต้องใช้เวลาในการ
ครับ อืม
ส่งผลการทดลองนะฮะในการเปรียบเทียบในการนำเสนอเนี่ย ระยะเวลาพอสมควรนะครับตรงนั้นน่าจะเป็นอุปสรรคที่สำคัญนะฮะ
อืม
เนื่องจากว่าสินค้าเนี่ยเราก็
ครับ
มีจากทั่วโลกนะฮะ16 ประเทศเนี่ยเราคิดว่าเราเซิร์ฟได้เต็มที่ครับ
อืม แน่นอนผมเห็นว่า potential ในอนาคตมันมีสูงมากเพราะตลาดมันใหญ่กว่าที่เราทำได้เยอะเลยมันยังไม่อิ่มตัวเลยมันยังไปได้อีกเรื่อยๆผมก็เลยต้องนึกว่าถ้าอย่างนี้เนี่ย
ครับ
โอ้อนาคตถ้าเกิดเราทำดีๆเนี่ยอนาคตเรามีโอกาสจะไปได้ หลายเท่าตัวใช่ไหมนี่คุณหมอมองตัวกับผมไหมถ้าเราทำดีๆเนี่ย
ใช่ครับใช่แต่ว่าเราต้องเน้นที่ตลาดต่างประเทศด้วยนะครับเพราะว่าปริมาณการเลี้ยงสัตว์ในประเทศไทยเนี่ยฮะก็จะมีจำกัดอยู่ระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ถ้าจะให้เติบโตเร็วๆเนี่ยผมคิดว่าต้องไปทางต่างประเทศแล้วก็ไปในตลาดสัตว์เลี้ยงด้วยครับ
อ่า
มันจะทำให้เราโตได้เร็วขึ้นเพราะว่าอย่างเช่นนะครับพี่กิตอย่างที่เวียดนามเนี่ยนะฮะ เอาเฉพาะจำนวนสุกรแล้วกันนะครับจำนวนสุกรเนี่ยมีสูงกว่าบ้านเราเนี่ยประมาณ2ถึง2เท่าครึ่งนะ
ครับ อืม
จำนวนสุกรถ้าเทียบหัวต่อหัวเลยนะฮะของเราประมาณสักรวมๆ21ล้านเนี่ยของเขาคูณ 2หรืออาจจะไปถึง 2.5 ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าไปลุยตรงนั้นเนี่ยนะครับมันยังมีพื้นที่อีกเยอะเลยแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ในบ้านเราเนี่ยฮะเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะความรู้ทางด้านสัตวแพทย์เนี่ยถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถ
อืมอืม ครับ 40 ล้าน อืม
นำไป apply นะฮะนำไปสอนเขานำไปประยุกต์ใช้เนี่ยได้อีกเยอะเลยครับ
อืม ก็แสดงว่าตลาดเวียดนามเป็นตลาดที่มีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ย เติบโตได้อีก ใช่ไหมถ้ามองตาม
ใช่ครับ
นี้ เนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเรามองว่า คู่แข่ง
ครับ
คู่แข่งของเราเนี่ย เทียบกับเราแล้วเป็นยังไง
คู่แข่งของเราเนี่ยนะครับ ถ้าดูจากความได้เปรียบของเราเนี่ยนะฮะ น่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มสินค้านะครับเพราะว่าคู่แข่งเราเนี่ยจะมีเด่นอยู่ในแต่ละกลุ่มสินค้าที่ผมแจ้งไปมี6กลุ่มใช่ไหมฮะบางบริษัทเนี่ยก็จะเด่นใน2กลุ่ม3กลุ่มนะครับ
ครับ ครับ อืม
แต่มีไม่ครบ นะฮะ คือเขาอาจจะขายกลุ่มยาปฏิชีวนะเนี่ยได้เยอะเลยเยอะกว่าเราด้วยถ้าเทียบกลุ่มต่อกลุ่มนะแต่ว่าเรื่องของ
ครับ
product range เนี่ยฮะเรื่องของชนิดสินค้าเนี่ยเขาอาจจะมีไม่ครบตามที่เรามี นะฮะ
อืม
ทำให้ถ้าดูภาพรวมแล้วเนี่ยดูยอดขายรวมแล้วเนี่ยอาจ จะเทียบกันลำบากต้องเทียบเป็นกลุ่มนะครับ นะฮะ
อ่า ผมเห็นมีอันหนึ่งก็คือเรื่องประกันสัตว์เลี้ยงเนี่ย ตัวนี้เราโคกับใครเราทำยังไงนะ
ครับ ฮะประกันสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับเรา co กับทาง TQM นะครับ
ครับ
co กับทาง TQM โดยที่TQM เนี่ยก็จะเป็น ผู้ที่ประสานงานกับทาง ทิพยประกันภัยให้กับพวกเรานะฮะ
ครับ ครับ
นะ สามฝ่ายนะฮะช่วยกันร่วมกันทำงานซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งเริ่มนะฮะเราเพิ่งเริ่มธุรกิจตรงนี้ไปนะฮะแล้วก็
อืม
มีการแก้ไขปรับปรุงนะฮะ ผลประโยชน์นะฮะความคุ้มครองเนี่ยให้อัปเดตทันสมัยแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นอยู่นะครับช่วงนี้
มันดีเนาะธุรกิจเนี่ยผมว่า เป็นธุรกิจที่ดีเลยเราคิดว่าธุรกิจนี้จะมีโอกาสในอนาคตจะโตกลับขึ้นมาให้กับเราได้มากน้อยแค่ไหน
เรื่องของประกันเนี่ยนะครับจริงๆมันเป็น จิ๊กซอว์ตัวหนึ่งนะครับที่เราจะนำไปเสริมแพลตฟอร์มของเราครับจริงๆเป้าหมายของเราเนี่ยนะครับกำลังสร้างแพลตฟอร์มนะฮะที่รวบรวมเอากลุ่มสัตวแพทย์เนี่ยนะครับ มาเจอกันกับผู้บริโภคหรือผู้ที่เป็นเจ้าของสัตว์โดยตรงนะฮะซึ่ง
อืม อืม
ประกันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแพลตฟอร์มเท่านั้นนะครับอย่างเช่น
อืม
ถ้าลูกค้าเนี่ยนะครับหรือว่าผู้เลี้ยงสัตว์นะฮะเข้าไปในแพลตฟอร์มนี้นะฮะที่ชื่อว่า Paddy เนี่ยนะครับ
ครับ
ในนั้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ community นะฮะจะเป็นเรื่องของการให้ความรู้นะฮะเรื่องของการถามตอบเรื่องของการ
อืม
ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์หรือว่าโภชนาการแล้ว
ครับ
ประกันกับสินค้าเป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะครับ
อืม
ครับ
ผมว่านี่เป็นธุรกิจที่ดีมากนะเพราะว่าปัจจุบันนี้ค่ารักษาพยาบาลสัตว์เลี้ยงเนี่ยโอ้มันสูงกว่ามันสูง
ก็จะเป็น pattern pattern
ไม่แพ้คนเลยนะเข้าไปทีหนึ่งนี่โดนไปตั้งเท่าไหร่นะเพราะประกันมันจะ cover เหล่านี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับประกันจะ cover แล้วแต่ชนิดแล้วก็ประเภทของประกันนะครับก็ต้องดูว่าความคุ้มครองเป็นยังไงนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยคนที่
โอ้
ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย ผู้คนก็เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ยเหมือนกับเป็นสมาชิกหนึ่งในครอบครัวแล้วนะครับ เรื่องของการจ่ายบางทีเนี่ยเรารู้สึกว่ามันแพงแต่คนที่รักเหมือนลูกเหมือนหลานเนี่ยเขาก็จ่ายเต็มที่เหมือนกันครับ
ใช่ใช่ อืม
แต่เขาก็ยินดีซื้อประกัน cover เอาไว้นะครับ
นะฮะเพราะ เวลาหมาแมวเขาเป็นไข้เนี่ยก็ไม่ได้เหมือนคนนะคนเดินไปกินยาเองได้ใช่ไหมหมาแมวไม่ได้ ใช่ไหม
ใช่ครับไม่ได้
ไม่ได้ ไม่สามารถจะเดินไปกินยาไปเอาอะไรมา
ต้อง ใช่
ลดไข้ไม่สามารถที่จะเอาผ้ามาเช็ดตัวได้ต้องให้คนทำให้นะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยทีนี้การที่เราจะก้าวไปในการจะเติบโตในแต่ละ
ใช่ครับ
sector ของเราเนี่ย เราต้องใช้เงินทุนเพิ่มมากน้อยแค่ไหนครับ
เงินทุนเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเราแบ่งเป็น2ส่วนนะฮะเงินทุนที่ใช้ในการหมุนเวียนธุรกิจเนี่ยนะครับในการนำเข้าสินค้าแล้วก็ผลิตเนี่ยเราสำรองไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ
ครับ อืม
ส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับที่เราวางแผนไว้สำหรับโครงการลงทุนใน กลยุทธ์3ปีเนี่ยนะฮะก็กันไว้ส่วนหนึ่งนะฮะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ เปิดรับอยู่นะฮะกำลังศึกษาอยู่นะฮะหลายๆ partner หลายๆโครงการที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นนะครับ
อ่า
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามีความคืบหน้าหรือว่าชัดเจนมากขึ้นก็คงจะได้มาคุยกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
ครับ
อ่าแล้วมีอะไรบางอย่างกำลังจะดีๆเกิดขึ้นนะ นะฮะ
ใช่ครับ
แล้ว มันจะทำให้ตัว รายได้เราเนี่ย
ครับ
ขยับตัวขึ้นได้ขนาดไหน เราตั้งเป้าปี 68 เนี่ยจะได้จะโตประมาณเท่าไหร่
ก็ตามแผน ครับตามแผนที่เราวางไว้เนี่ยนะฮะก็เรามีแผนกลยุทธ์3ปีนะครับเริ่มปีนี้นะฮะ25จนไปถึง27เนี่ยนะครับ
ครับ
ปีหน้าเนี่ยนะครับเราวางแผนว่าในเรื่องของยอดขายเนี่ยจะยังคง อยากจะให้โตขึ้นไปที่ 10-15% นะครับถ้าเป็นยอดขาย
ครับ
นะฮะ
อืม
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ยอดขายเนี่ยมันมีโอกาสที่จะสวิงได้นะฮะถ้าเกิดว่า สถานการณ์มีการ แกว่งของราคาวัตถุดิบหรือว่าจะเป็นราคาสุกรราคาไก่ไข่นะฮะ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยครับเราพยายามที่จะทำผลกำไรให้เติบโตขึ้นนะครับจากการขายสินค้าที่มีอัตรากำไรขั้นต้นสูงขึ้นนะฮะ
อืม
ก็ประมาณถ้ายอดขายประมาณ 10-15% นะครับพี่
ครับ เรา ก็ แล้วตัว เท่าที่ดูเนี่ยเมื่อผลประกอบการณปลายปีเนี่ย ตัว net margin มันดีขึ้นเยอะเลยเราคิดว่าเราจะ improve net margin ด้วยวิธีไหน
ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับ เราพยายามจะกลับไปให้ได้เป้าเดิมที่เราช่วงเข้าตลาดใหม่ๆนะครับอย่างที่พี่กิตแจ้งนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นสภาวะฟื้นตัวกลับมาเรื่องจากเรื่องของโรคระบาดถ้าทุกท่านตามข่าวเนี่ยนะครับ2ปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีโรคระบาดในสุกรโรคหนึ่งนะฮะ
อืม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วจำนวนประชากรสัตว์เนี่ยเริ่มกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ เออ
เหมือนกับตอนที่ก่อนจะเกิดโรคระบาด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการของเราเนี่ยนะครับก็คือจะต้องเสริมด้วยสินค้าที่มีอัตรากำไรขั้นต้นสูงขึ้น
ครับ
นะฮะซึ่ง
อืม
สินค้าเหล่านี้เนี่ยจะประกอบด้วย3กลุ่มแรกที่ได้แจ้งไปนะครับก็คือกลุ่มยาปฏิชีวนะและวัคซีนนะฮะกลุ่มสารเสริมคุณค่าอาหารสัตว์แล้วก็กลุ่มเครื่องมือตรวจโรคนะครับ
ครับ อืม ครับ
นะสามกลุ่มนี้จะทำให้อัตรากำไรขั้นต้นเราดีขึ้นประกอบกับเรามีโรงงานเล็กๆเราอยู่ที่พระราม2ครับพี่
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเร่งการผลิตนะและเร่งจัดจำหน่ายสินค้าภายใต้แบรนด์สินค้าของเราที่ผลิตที่โรงงานเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ อืม
จะทำให้อัตรากำไรสูงขึ้นได้อีก นะฮะเพราะตอนนี้แคปการผลิตของเรารันอยู่ประมาณสัก
อืม
40-50% เท่านั้นเองนะฮะ
ครับ
เราสามารถ เพิ่มกำลังการผลิตแล้วก็เน้นสินค้ากลุ่มนี้นะฮะมันก็จะทำให้มีอัตรากำไรขั้นต้นที่สูงขึ้นนะฮะประกอบกับเราจะควบคุมค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับโดยที่ตอนนี้เนี่ยเราพยายามนะฮะ เอาเรื่องของ Digital Workflow นะครับก็คือการทำงานร่วมกับดิจิทัลเข้ามาเพื่อลดขั้นตอนในการทำงานที่ซับซ้อนลดค่าใช้จ่ายในการทำงานของเราเบื้องหลัง
ครับ อืม
Back Office เราเนี่ยนะฮะ ทำสองอย่างคู่กันนะครับเพิ่มอัตรากำไรขั้นต้นแล้วก็ควบคุมค่าใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะฮะเพื่อจะสร้างสุดท้ายแล้วให้เกิด
อือฮึ อา ครับ
Net Profit กลับขึ้นมาได้ นะฮะ
อืม
จากเดิมเนี่ยเราเคยอยู่ประมาณ2ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณ2กว่าๆนะครับ
ครับ
ล่าสุดปิดงบปีไปเนี่ยนะฮะเรา ไปแตะที่3ได้ละของ Net Profit Margin นะฮะแล้วยังคงมีแผนอีก3ปีในการเดินหน้าต่อครับครับพี่ครับ
ครับ ครับ อืม ครับก็ฟังดูแล้วน่าตื่นเต้นนะเพราะว่า market size มันใหญ่แล้วเรายัง มีโอกาสจะโตไปอีกเยอะเลย นะครับ
ใช่ครับ
เรื่องของโรงพยาบาลสัตว์เนี่ยเรามีแผนที่จะพัฒนาตรงนี้ยังไงไหมโรงพยาบาลสัตว์หมายถึงว่าโรงพยาบาลที่เป็นสัตว์เลี้ยงนะสัตว์เลี้ยงตามบ้านเนี่ย อ่า
ครับ โรงพยาบาลสัตว์เนี่ยนะฮะอย่างส่วนใหญ่เนี่ยนะครับในเมืองไทยเนี่ยเราส่วนใหญ่เป็นลูกค้าเราครับพี่กิต
ครับ
ลูกค้าเราเนี่ยตอนนี้เรามีลูกค้าที่เป็นโรงพยาบาลสัตว์รวมทั้ง pet shop เนี่ยอยู่ประมาณสัก 1,200 ถึง 1,500 รายอยู่ในมือเรานะครับ
อืม
ซึ่งก็มีการซื้อขายกันให้คำปรึกษากันพูดคุยกันตลอดฮะเป็นลูกค้าที่ดีของเรานะก็มีบางกลุ่มบาง
อืม
chain เนี่ยนะครับก็มีการคุยกันฮะว่าเอ๊ะ BIS เนี่ยจะสามารถเสริม กำลังหรือว่าจะไปเสริมคุณค่าทางธุรกิจของเขาได้หรือเปล่าก็มีคุยกันอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเจรจาครับยังไม่ได้คืบหน้ากันนะครับ
อืม อ๋อ ครับโอเคก็ดูแล้วพัฒนาการน่าสนใจทีเดียวเพราะว่าธุรกิจนี้เนี่ยมันโตได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะฮะ แล้วเราก็มีแผน
ใช่แล้วครับ
บุกต่างประเทศด้วยเพราะฉะนั้น ก็ คิดว่าน่าสนใจนะครับ ก็ เมื่อสักครู่บอกว่ามี story ด้วยนะฮะที่เดี๋ยวพอมีความคืบหน้าใน story ใดๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา คุยเพิ่มเติมกันเรื่องนั้นด้วย นะครับ
ครับผมจะรีบมาบอกพี่กิตเลยฮะ
ดีเลยครับผมน่าจะได้แจ้งนักลงทุนได้ทราบนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับนะครับ
ครับผม
คุณรุ่งโรจน์ครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้า
ครับ ยังไงฝากหุ้น BIS ไว้ด้วยนะครับผม
ครับผมยินดีครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผมครับสวัสดีครับ